ก่อนที่เราจะไปไล่ล่าความฝันได้เนี่ยคุณต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวตนของคุณคืออะไร แต่เรามาเข้าใจกันนะครับว่าการค้นพบตัวตนเนี่ยมันคือการนั่งถามตัวเองเช้าเย็นว่าฉันชอบอะไร ฉันอยากเป็นอะไร พี่อยากจะบอกว่าการทำแบบนั้น คุณจะไม่เจออะไรเลยครับ เพราะว่าการค้นหาตัวตนจริงๆ มันคือการออกไปลองทำถ้าวันนี้ใครที่พบแล้วนะครับก็จงแน่วแน่ไปหามัน แต่ถ้าใครที่ยังไม่พบตัวตน คุณจงลองออกไปทำสิ่งต่างๆ ในชีวิตให้มันมากที่สุด แล้วหัวใจของคุณมันจะเป็นตัวตอบคุณเองนะครับว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตจริง ๆ หรือไม่ แต่ในขณะที่คุณค้นพบตัวตนนั้นแล้ว ค้นพบความฝันจากหัวใจของคุณเองแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะครับว่าคุณต้องเจอกับนักทำลายฝัน หรือคนที่บอกว่าคุณทำไม่ได้ คนที่จะเห็นสิ่งที่คุณทำเป็นเรื่องตลก คนเหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกขายหน้า ไร้ตัวตนในความฝันของตัวเราเอง คนที่ใช้ไม้บรรทัดจากค่านิยมเดิมๆในอดีตมาตีค่าสิ่งที่คุณทำแล้วบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ และจะไม่มีทางเป็นไปได้ นี่คือช่วงเวลาที่บอบบางที่สุด ที่จะทำให้คนคนหนึ่งเลิกตามหาความฝัน แล้วกลับเข้าสู่วัฏจักรของระบบที่เป็นอยู่ ระบบความคิดในกรอบที่สร้างเราให้เป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ที่ทำงานรับใช้ค่านิยมของวัตถุแบบเดิมๆ ซึ่งตราบใดนะครับที่คุณถอดใจและกดชัตดาวน์ความฝันนั้นลง เพียงเพราะคำของนักทำลายฝัน คุณก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นหุ่นยนต์เช่นเดียวกับอีกหลายล้านคน หุ่นยนต์ที่ถูกออกแบบโปรแกรมสมองให้ทำภารกิจเพื่อทำงานให้กับนักทำลายฝัน หุ่นยนต์ที่ไม่มีทางวิวัฒน์ไปสู่การสร้างสิ่งใหม่ให้กับตัวเอง หุ่นยนต์ที่ไม่มีทางวิวัฒน์ไปสู่การสร้างสรรค์คุณค่าให้กับโลก หุ่นยนต์ที่ต้องเสื่อมสลายไปพร้อมกับความฝัน ที่ไม่เคยได้ลงมือทำคำพูดของผมอาจดูโลกสวยและเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ใช่ครับ คุณต้องกล้ามองโลกให้สวยงามกว่าทุกวันนี้ เพราะเราจะเปลี่ยนโลกให้มันดีขึ้นไม่ได้ ถ้าเรายังเอาโลกที่บูดเบี้ยวของนักทำลายฝันมาตีกรอบตัวเอง ทุกความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ทุกความกระหายในสิ่งดีงามของคุณ มันจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ที่เราเคยเชื่อ เช่นเดียวกับบุคคลในอดีตที่เคยทำให้เราเห็น ความกล้าในสิ่งดีงามทำให้เราปลดแอกจากความเชื่อของโลกใบเก่า สู่โลกที่ดีกว่าเดิม แต่ถ้าเราหยุดที่จะสร้างสรรค์แล้วจมอยู่กับความคิดแบบเดิมๆ พวกเราก็ยังอยู่ในโลกใบเดิม โลกที่เราต่างบ่นถึงปัญหามากมายของมัน แต่ไม่เคยลงมือคิดที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นอย่างที่เราต้องการ สุดท้ายนะครับผมอยากบอกว่าไม่ว่าความฝันของคุณมันจะเป็นอะไร ตราบใดที่มันมีความหมายต่อคุณ ตราบใดที่มันมีคุณค่าต่อผู้อื่น จงปิดหูจากเสียงตะโกนของนักทำลายฝัน แล้วฟังเสียงของความฝัน ในหัวใจของคุณเอง ขอบคุณครับ